รถบรรทุกน้ำมันของกองกำลัง พี ดี เอฟ ซึ่งต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาถูกเผาเสียหายหนึ่งคัน บนถนนสายเอเชียเมวดีเกาะกะเล็กประเทศเมียนมา อยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ หลังจากกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาประกาศห้ามรถบรรทุกทุกคันผ่านเส้นทาง สำหรับการสู้รบเมื่อคืนที่ผ่านมาฝ่ายทหารเมียนมาระดมกำลังใช้อาวุธประจำกายและปืนใหญ่ยิงใส่กลุ่ม พี ดี เอฟ มีการปะทะกันต่อเนื่อง และมีรายงานอ้างว่าทหารเมียนมาเสียชีวิต แปดสิบห้า นาย และบาดเจ็บจำนวนมาก ขณะที่ฝ่ายต่อต้านเสียชีวิตสาม
แล้วแบ่งเป็น
นายบาดเจ็บสิบเจ็ด
ล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
นาย
ข้างในก็จะอยู่กันล็อกละ
การสู้รบทำให้มีชาวเมียนมาหนีภัยข้ามมาฝั่งไทย ทั้งในพื้นที่อำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากแล้วประมาณ แปดพัน คน ขณะที่รถบรรทุกสินค้าจำนวนมากต้องติดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ชายแดน บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง บ้านวังตะเคียนใต้ หมู่ที่เจ็ด ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไม่สามารถนำรถสินค้าข้ามไปส่งในฝั่งประเทศเมียนมาได้ เพราะว่ากลุ่มต่อต้านสั่งห้ามใช้เส้นทาง ระหว่างวันที่ เจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้